สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาชาจ้ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการฝึกนะคะอ่านออกเสียงคำประโยคข้อความนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเรามาทบทวนมาตราตัวสะกดกันนะคะมาตราแรกก็คือมาตรากอกาหมายถึงคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าอะไรนะพระโรใช่ไหมคะชะนีมะระนี่เองนะคะก็อยู่ในมาตรากอกาเพราะว่าไม่มีตัวสะกดต่อไปมาตรากลนะคะสีเขียวๆนี้นะคะคำหรือพยางค์ที่มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดแล้วก็คำที่ออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดเช่นเช่นตัวอะไรบ้างนะนอเนนยอหญิงรอเรือรอลิงแล้วก็รอจุฬานั่นเองนะคะอยู่ในมาตรากลเพราะว่าไม่ตรงมาตรานะคะต่อไปมาตรากบนะคะมีบอใบไม้นะคะเป็นตัวสะกดแล้วก็ คำนะคะที่ตัวอักษรที่ออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้เป็นตัวสะกดด้วยเพราะว่าไม่ใช่มีบอใบไม้อย่างเดียวนะคะมีปอปลาใช่ไหมคะพอพานฟอฟันพอสำเภาผอพึ่งฝอฝาก็อยู่ในมาตรากบนั่นเองนะคะออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะไม่ตรงมาตรานะคะต่อไปมาตราโกก็มีกอไก่นะคะหรือที่ออกเสียงเหมือนกับกอไก่เป็นตัวสะกดเช่นตัวอะไรคะขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระคังนั่นเองนะคะอยู่ในมาตรากกนะคะไม่ตรงมาตราเหมือนกันต่อไปมาตรานี้นะคะสีแดงๆนี้นะคะก็คือมาตรากดนะคะมีอะไรคะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะหรือมีคำที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดมีเยอะมากเลยนะของแม่กดเนี่ยนะเช่นตัวอะไรคะตอเต่าใช่ไหมคะอะไรอีกจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดา ตอปะตักถอฐานทอมนโท ทอผู้เท่าถอถุงทอทหารทอธงนะและมีตระกูลสอด้วยก็คือสอสาลาสอฤาษีแล้วก็สอเสือนะคะอยู่ในมาตรากฎจะเยอะมากเดี๋ยวค่อยๆทบทวนนะคะนักเรียนก็จะได้จำได้นะคะ เรามาทบทวนการอ่านคำคำแรกหัวใจหออัวหัวจอไอใจนะคะหัวใจ ต่อไปวงกลมวอโองอวงกอละโอมากลม วงกลม ต่อไปสีชมพูแล้วนะขออขอขอไม่โทข้อมออูลอมูลข้อมูลเห็นไหมคะลอลิงก็อยู่ในแม่กลนะต่อไปนออีนี้ยออายอยายนิยายต่อไปนะคะขอนอโอมอขนมจออีบอจีบขนมจีบ สีเขียวข้างล่างนะคะพอเอือนอเพื่อนเพื่อนเมฆเพื่อนปอแนวบานบานไม่โทบ้านเพื่อนบ้าน วออีวิสอเอสอเศษนะคะวิเศษสอฤาษีตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในมาตรากฎนะคะลูกต่อไปทออ่างงอทางทางไม่โททางหอมอดอหมดทั้งหมด สอเอาเสาทอโองอทงเสาธงหอมอเอือนอเหมือนก็อ่านอกันเหมือนกันต่อไปนะคะชออัวยอช่วยช่วยเมฆช่วยหอรอเอือเหลือ ช่วยเหลือ กออัวยอกวยกวยไม่จัตวาก๋วยตอเอียวเตียวเตียวไม่จัตวาเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต่อไปค่ะมอเอิญเมินชอเอยอเฉยเมินเฉยปออูมอปุมปุมไม่โทปุ้มปออูยอปุยปุยไม่โทปุ้ยปุ้มปุ้ยปอละอดปลอดพออายอภัยปลอดภัยลอเอียวเลียวเลียวไม่โทเลี้ยวซอยอไซไซไม่โทซ้ายเลี้ยวซ้ายสอโอมอสมสมไม่โทส้มตอมตำส้มตำตาอือนาตื่นตื่นไม่ตื่นตาเอนาเต้นเต้นไม่โทเต้นตื่นเต้นรอเอียบอเรียบรอยอรอยรอยไม่โทร้อยเรียบร้อยพออาดอพัดละโอมาลมพัดลมนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านเป็นคำๆกันทีหลังเนาะ อ่าทีนี้อ่านรู้เรื่องนะคะหมายความว่าเราลองมาจับคู่คำนะคะที่สัมพันธ์กันนะคะอ่าข้อที่หนึ่งผลไม้รสเปรี้ยวนะคะมันอาจจะเป็นผักก็ได้เนาะอ่ามันคือตัวอะไรคะ อะไรนะ ข้อที่หนึ่ง คอควายค่ะมะนาวนะคะรสเปรี้ยวต่อไปข้อที่สองห้องที่ใช้นอนห้องอะไร ห้องครัวหรือเปล่าไม่ใช่ห้องอะไรคะห้องนอนงองูนั่นเองห้องนอนต่อไปข้อที่สามอุปกรณ์ในการหั่นผักค่ะอะไรคะหั่นผัก อ่ามีดค่ะมาอีดอมีดกอไก่ค่ะต่อไปนะคะข้อที่สี่ใช้เก็บผมไม่ให้ยาวปิดตาอะไรใช้เก็บผมได้คะ มันก็คือ คาดผมนะคะชอช้างคาดผมนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่ห้าสัตว์เลี้ยงตัวอะไรเป็นสัตว์เลี้ยงคะ หมาใช่ไหมขอไข่หมาหรือว่าสุนัขนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่หกผลไม้ที่สุกจะมีสีเหลืองรู้แน่ๆเลยใช่ไหมคะมะม่วงค่ะมะม่วงจอจานมะม่วงต่อไปข้อที่เจ็ดอาการง่วงนอนนะคะอาการที่อยู่ในอาการของการง่วงนอนก็คืออืม หาวนะคะฉอชิงหาวนั่นเองค่ะต่อไปค่ะฝึกอ่านประโยคกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะฉันชอบกินยำมะม่วง กินต้มผักกาดข้อที่สองน้าเขาสนใจค้าขายเสื้อผ้าทางเรือ ข้อที่สามพี่สาวช่วยจัดดอกไม้ปักแจกันตอนเย็นด้วย ต่อไปค่ะ น้องมักนอนเปิดพัดลมให้เย็นกาย ข้อที่ห้าแม่มีฝีมือทำตำมะละกอนำไปที่ทะเล ข้อที่หกสำลีทำกำไรมือโก้เก๋ ต่อไปค่ะ เดชาเสียใจที่ยุพามีไข้ ข้อที่แปดค่ะนาวินมักนอนฝันนอนละเมอ ข้อที่เก้านะคะบนโต๊ะข้างเตียงมีโป๊ะไฟ นะคะเดี๋ยวฝึกอ่านบ่อยๆนักเรียนก็จะจำคำได้และอ่านได้นะคะ ฝึกอ่านออกเสียงเป็นข้อความนะคะจากข้อความนี้นะคะเรามาอ่านออกเสียงกันนะคะ อ่านะคะก่อนรับประทานอาหาร หยิบจับขนมน้ำดื่มทุกครั้ง จะต้องทำให้มือสะอาดด้วยสบู่หรือครีมล้างมือโดยไม่ใช้สิ่งของต่างๆร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด อีกทั้งไม่ควรคลุกคลีอยู่ใกล้ชิด กับคนไข้ เพราะอาจติดโรคจากพวกเขาเหล่านั้นได้นะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะการอ่านออกเสียงคำประโยคและข้อความนะคะและก็เดี๋ยวคุณครูก็จะมีนะคะวิดีโอในตัวอย่างคำข้อความต่างๆนะคะให้นักเรียนลองดูนะคะลูกนะวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ